นี่คือ ห้า วิธีที่ถ้าเกิดว่าคุณทำตามแล้ว คุณจะตัวใหญ่ขึ้นแบบทันตาเห็นเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง ห้า วิธีการครับ ที่ทำให้คุณดูตัวใหญ่ขึ้นครับ ต้องบอกงี้นะครับผม ระหว่างการดูตัวใหญ่ขึ้นกับตัวใหญ่ขึ้นจริงๆครับผมมีความแตกต่างกันนิดหน่อยครับผมตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างกล้ามเนื้อนะครับในบริบทที่ผมจะบอกในคลิปนี้นะครับผมจะทำให้คุณนะครับผมจากเดิมที่ดูตัวเล็กใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นคนที่ดูตัวใหญ่ขึ้นมาได้นะครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่มันตัวใหญ่จริงๆบึกจริงๆนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามคนที่ตัวใหญ่มากๆก็กลับดูตัวเล็กเนื่องจากว่าองค์ประกอบของร่างกายของเขาเนี่ยมันมีความผิดเพี้ยนไปทำให้ proportion มันออกมาดูแล้วเขาดูตัวไม่ใหญ่นั่นเองครับผมดังนั้นนี่คือ ห้า วิธีหลักๆครับที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับจากเดิมตัวเล็กหรือว่าดูเป็นคนธรรมดาครับสามารถกลายเป็นคนที่ดูตัวใหญ่ขึ้นได้ครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในข้อที่หนึ่งครับนั่นคือการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้สมบูรณ์นั่นเองครับให้สมบูรณ์ในที่นี้คือต้องทำความเข้าใจเรื่องของ anatomy ของกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเราก่อนนะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรานะครับมีสามมัดด้วยกันครับหนึ่งเลยคือ anterior deltoid นะครับคือไหล่ส่วนหน้านะครับสองคือในส่วนของ medial deltoid นะครับคือส่วนของไหล่ด้านข้างของเราครับและสามคือตัวของ rear delt นะผมก็คือตัวของไหล่ส่วนหลังของเรานั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฝึกแต่ท่า shoulder press หรือท่า lateral raise ครับผมตัวของไหล่ของคุณเนี่ยนะครับมันก็ใหญ่แค่ข้างหน้ากับข้างๆใช่ไหมครับแล้วยิ่งนะครับผมไหล่ข้างนะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปถนัดใจแล้วคือฝึกแค่แบบ สามสี่ เซตแล้วก็พอแล้ว ส่วนตัวผมนะครับกล้ามเนื้อมัดหลักกล้ามเนื้อชิ้นหลักที่คุณต้องฝึกเป็นประจำเพื่อให้ตัวของคุณมันดูใหญ่ขึ้นครับผมนั่นคือการฝึกไหล่ส่วนข้างนะครับรองลงมาไม่ใช่ไหล่หน้าแต่กลับเป็นไหล่ส่วนหลังครับเพราะการที่เรามีไหล่ส่วนหลังที่เต็มและสมบูรณ์ครับมันทำให้ตัวของไหล่ของเราดูกลมครับซึ่งถ้าเกิดว่าไหล่ของเราดูกลมกว้างและใหญ่ครับผมตัวของเราจะมีความเป็น V taper คือตัวของเราเนี่ยจะดูกว้างขึ้นและเราจะดูมีความตัวใหญ่ขึ้นโดยปริยายนั่นเองครับซึ่งการฝึกนะครับผมหลักๆแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก่อนเป็นอย่างแรกเลยคือการฝึกท่า dumbbell lateral raise นะครับผมซึ่งเป็นท่าที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยครับมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าตัวของ proportion ของไหล่เนี่ยมันจะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นครับผมท่าที่สองที่ต้องฝึกนะครับหลังจากที่คุณฝึกไหล่ข้างเสร็จแล้วนั่นคือการฝึกท่าพวกกลุ่ม reverse fly พวกนี้หรือว่าท่า face pull ครับแล้วยิ่งพวกท่า reverse fly พวกนี้ครับผมจะช่วยทำให้ไหล่ส่วนหลังของคุณเนี่ยมันเต็มและมันสวยงามครับและการที่เรามีไหล่ส่วนหลังที่เต็มครับมันจะพาให้ไหล่ของเราเนี่ยนะครับมันมีอาการที่แบบกว้างออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับผมและรองลงมาท้ายสุดก็คือตัวของไหล่ส่วนหน้าครับฝึกแค่เบาๆกลางๆพอครับเพื่อให้มันมีมิติเพิ่มมากขึ้นครับผมทำให้ตัวของไหล่หน้า ไหล่ข้างและไหล่หลังของเรามีความสมดุลและความสมบูรณ์ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราสร้างกล้ามเนื้อไหล่ได้เต็มระบบแล้วใช่ไหมครับจะทำให้เราดูตัวใหญ่ขึ้นโดยปริยายทั้งที่แบบตัวเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไหล่เราใหญ่ปุ๊บเราจะดูแบบตัวกว้างแล้วก็ดูตัวหนาขึ้นทันทีทันใดเลยนั่นเองครับผมมาในข้อที่สองครับนั่นคือการที่คุณจำเป็นจะต้องฝึกในสไตล์ของนักเพาะกายนั่นเองครับหนีไม่พ้นจริงๆครับผมเพราะว่านักเพาะกายคือกลุ่มนักกีฬาที่มีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะที่สุดในบรรดานักกีฬาทั้งหมดที่มีบนโลกใบนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับผมเพราะว่านักเพาะกายก็คือกลุ่มคนที่แบบสนใจในเรื่องของการสร้างขนาดและความสมมาตรของกล้ามเนื้อของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นสายฟิตเนสครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรูปร่างที่ดีได้แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ของคุณคือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อการที่ทำให้ตัวดูใหญ่ขึ้นครับผมการใช้เทคนิคของนักเพาะกายครับจะเป็นตัวช่วยหลักนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีตัวที่ใหญ่ขึ้นได้ครับซึ่งเทคนิคนักเพาะกายจะต่างจากคนเล่นฟิตเนสทั่วไปครับคนเล่นฟิตเนสทั่วไปก็คือเล่น bench press สิบสองถึงสิบห้า ครั้งอะไรเงี้ยผม สามสี่ เซตอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าฝึกท่าอื่นๆครับผมนับตามมาตรฐานเหมือนท่าฝึก weight training ทั่วไปแต่สไตล์ของนักเพาะกายจะแตกต่างจากการฝึกของคนเล่นฟิตเนสทั่วไปตรงที่ว่า น้ำหนักที่เขาใช้นะครับจะมีการวางแผนมาแล้วว่าวันนี้เขาจะฝึกอะไร power นะครับผมหรือว่าจะเป็นการฝึกแบบ endurance หรือว่าจะเป็นการฝึกแบบ hypertrophy ครับโดยการวางลำดับการฝึกครับผมส่วนใหญ่แล้วมักจะฝึกเป็นพวกท่ากลุ่ม compound exercise เป็นหลักไว้ก่อนนะครับส่วนกลุ่มท่า accessory ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นท่า bicep curl tricep push down หรือว่าแม้แต่ท่าพวก reverse fly อะไรพวกนี้ครับผมจะเป็นท่าที่ใช้เสริมในกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เขาจะใช้เติมในตัวของกล้ามเนื้อของเขานั่นเองดังนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสเหมือนกับนักเพาะกายคือการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้ามเนื้อขาแผ่นหลังหัวไหล่ของคุณนะผมแล้วก็ตัวของกล้ามเนื้ออกของคุณครับจะทำให้คุณมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าคนเล่นฟิตเนสทั่วไปนั่นเองและจำนวนครั้งที่คุณใช้คุณอยู่ที่จำนวนครั้งประมาณหกจนถึงสิบสองครั้งครับคือเน้นเรื่องของการยกหนักนะครับและสิ่งที่สำคัญมากไปกว่าเรื่องของน้ำหนักครับนั่นคือการ train to failure คือการยกจนกระทั่งหมดแรงนะครับผมและการโฟกัสแบบสุดๆไปเลยนั่นเองครับผมจะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันเติบโตเพิ่มเติมขึ้นมาได้นั่นเองครับและเรื่องของ nutrition เรื่องของสารอาหารครับผมครับคุณต้องกินให้ครบกินให้เต็มกินให้เหมือนกับนักเพาะกายครับแล้วคุณก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาได้อย่างที่คุณต้องการเลยครับผมเพียงแค่คุณเปลี่ยนสไตล์การฝึกของคุณแค่นั้นเองครับมาในข้อที่สามครับคือคุณจำเป็นจะต้องมี body fat ที่น้อยลงหน่อยแค่นั้นเองครับผมให้อยู่ในสาย lean ครับสาย lean ในที่นี้ไม่ใช่ว่าคุณต้องแห้งแบบ body fat ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ครับเพราะว่าการที่เรามี body fat ที่มันต่ำมากๆเนี่ยครับผมจะทำให้เราดูตัวเล็กลงนะครับแล้วเราก็จะดูตัวแบนลงจากการที่เราเนี่ยนะครับมีการ diet อย่างเข้มข้นแล้วก็มีการ cardio อย่างเข้มข้นนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดูตัวใหญ่และดูสมส่วนและดูทุกอย่างเป็นบล็อกนะครับดูตัวใหญ่แบบเต็มๆนะครับผมการที่มี body fat อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆครับหลายๆคนครับผมน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับ ก ก้าสิบกิโลร้อยกิโลแต่กลับดูตัวใหญ่ไม่เท่ากับคนที่น้ำหนักตัวน้อยกว่าอยู่ที่มันน้ำหนัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเนี่ยนะครับคือน้ำหนักตัวเนี่ยต่างกันขนาดนี้เป็นสิบกิโลแต่ว่าคนที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า กลับดูตัวใหญ่กว่าเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่าลายของกล้ามเนื้อของเขามันโชว์ออกมาได้มากกว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยดูมีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเองครับผมนั่นคือมีความเป็น muscular guy นั่นเองคือมีความเป็นคนมีกล้ามนั่นเองครับในขณะที่คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเช่นแบบหนักเก้าสิบกิโลร้อยกิโลหรือร้อยกิโล up นะครับแต่มี body fat เยอะครับผมต่อให้เขามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะกว่าอีกคนหนึ่งที่มีน้ำหนัก เจ็ดสิบแปดสิบกิโลครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามี body fat ที่เยอะครับผมเขาก็จะดูตัวเล็กกว่าอีกคนหนึ่งนั่นเองครับผมเนื่องจากว่าตัวของไขมันเนี่ยนะครับมันไปบดบังในส่วนของลายกล้ามเนื้อของเขานั่นเองครับผมนะเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากที่ตัวตัวใหญ่ขึ้นนะครับบางคนเนี่ยมีตัวของมวลกล้ามเนื้อที่เยอะแล้วลองลีนไขมันดูครับผมลองกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปประมาณนะครับให้อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะช่วยทำให้คุณเนี่ยดูตัวใหญ่ขึ้นแบบชัดเจนจริงๆเลยครับมาในข้อที่สี่ครับคือการใช้ครีเอทีนนั่นเองครับนี่คืออาหารเสริมที่ช่วยทำให้คุณดูตัวใหญ่ขึ้นในระดับหนึ่งได้แทบจะเรียกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยครับเพราะว่าครีเอทีนครับผมนะครับมีฤทธิ์ในเรื่องที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการเก็บกักของเหลวในตัวของกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับซึ่งปรากฏการณ์นี้ครับผมจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่ใช้ครีเอทีนเป็นประจำนั่นเองครับเพราะว่าครีเอทีนจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการดึงเอาน้ำเข้ามาเก็บกักในร่างกายของเราโดยเฉพาะยิ่งในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมและทำให้ร่างกายสามารถเก็บกักพลังงานในรูปของไกลโคเจนได้เพิ่มมากขึ้นครับผมทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเรามันมีความราวมีความกลมมีความหนาและมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นจากการที่มันมีน้ำเข้าไปอัดในตัวของกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาตัวของอาหารเสริมครีเอทีนครับผมไม่ได้ขายตรงนี้นะครับให้ไปหากินเอานะครับผมซึ่งตัวของการกินครีเอทีนครับผมคุณจะโหลดหรือว่าไม่โหลดก็ได้ครับแต่ตัวของครีเอทีนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเข้าสู่ system เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับดังนั้นครับผมใช้มาอย่างต่อเนื่องครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีขนาดตัวของกล้ามเนื้อที่ดูใหญ่แล้วก็ดูแห้งดูชัดขึ้นได้นั่นเองครับผมและมาในข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายครับข้อนี้แสลงใจหลายๆคนแน่นอนครับนั่นคือกินแป้งซะนะครับคุณจะไม่ต้องกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปครับผมในที่นี้คือกินอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ diet ของคุณนั่นเองครับผมมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นได้จริงต้องบอกอย่างนี้ครับหลายหลายคนกลัวการกินแป้งหลายหลายคนกลัวการกินคาร์โบไฮเดรตกลัวว่ากินแล้วจะอ้วนกลัวว่ากินแล้วเนี่ยจะดูบวมนะครับคือแป้งเนี่ยถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปเนี่ยนะครับผมคุณบวมแน่คุณอ้วนแน่แต่ไม่ใช่กับกลุ่มคนที่ฝึก weight training อย่างจริงจังต้องบอกไว้อย่างนี้ครับผมเพราะว่าตัวของแป้งนะผมสำหรับคนที่เล่น weight แล้วครับถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากๆที่ทำให้เราสามารถฝึกได้อย่างเข้มข้นแล้วก็หนักหน่วงทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากๆครับกับสองครับผมคือการที่เราทานแป้งเข้าไปในปริมาณที่สวยงาม สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับผมและยิ่งตัวของปริมาณการกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณจะเจอเลยว่าตัวของคุณมันหนาขึ้นมันใหญ่ขึ้นแบบทันตาเห็นเลยเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่าตัวของแป้ง จะไปแปรเปลี่ยนในร่างกายของเรากลายเป็นไกลโคเจนครับซึ่งเป็นพลังงานที่ร่างกายมีการเก็บกักไว้ในตัวของกล้ามเนื้อของเราทำให้กล้ามเนื้อของเรามันเต็มครับนักเพาะกายทุกคนรู้ดีครับผมว่าถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งคุณตัวใหญ่แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กินแป้งตัวแบนแต๊ดนะครับแล้วตอนหลังคุณจะมาบ่นว่าแบบเฮ้ยก็กินโปรตีนสูงแล้วนี่ว่าแต่ทำไมตัวมันไม่ใหญ่ขึ้น การที่คุณตัวไม่ใหญ่ขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากเหตุผลง่อยๆหนึ่งข้อเท่านั้นนั่นคือคุณไม่ยอมกินแป้งในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับอย่ากลัวการกินแป้งนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทานข้าวขาวนะครับหรือว่าการทานขนมปังพวกนี้ครับผมก็เป็นตัวช่วยคุณได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาคลีนที่สุดนะครับคือการทานข้าวนะผมข้าวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดีนะครับผมแล้วก็ดูดซึมได้เร็วและทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเองครับผมดังนั้นอย่ากลัวข้าวขาวครับข้าวขาวไม่ใช่ผู้ร้ายแต่จะเป็นพระเอกสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการที่จะตัวใหญ่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับและนี่คือห้าวิธีการครับที่จะทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้นได้นะผมแบบไม่ยากเย็นครับผมเพียงแค่คุณทำตามทั้งห้าข้อนี้ครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ